ลืมฉันเลยแล้วเลยไม่สนใจ แต่ไม่ไหวก็บอกก็วนใจงอแต่พบกัน
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาพ้อกันอีกคลิปพี่น้องวันนี้เราวันที่วันอาทิตย์ที่8พี่น้องที่8วันอาทิตย์ที่8ครับ ว่างาน คืนวันที่7ถ้าพูดถึงงานคืนวันที่7ที่จะไปถึงคืนวัน งานคืน2คืน3ของอีหลาเฮาพี่น้อง ก็อัญญากับพี่น้องอัญญาเต็มเวที อุ๋งอิ๋งก็ร้อง แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ให้การต้อนรับแบบ อบอุ่นครับอบอุ่นแล้วก็ ร้านเต็ม จากเฮาได้ยินข่าวได้เบิ่งตามช่องว่าร้าน ถูกจองเต็มแล้วครับร้านสำหรับงานเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง
ประเทศญี่ปุ่นครับ
กับเป็นที่ น่าดีใจ กับเจ้าของร้านเพราะว่า
เบียร์หมดสั่งเบียร์
เพิ่นก็จะเปิดสาขาใหม่พี่น้องสาขาอยู่ ญี่ปุ่นร้านนี่เป็นสาขา2ของสาขา ร้านนี่สาขาอยู่ประเทศไทยก็มีพอลาว
แล้วก็รอบค่ำนะครับ พบ
อุ๋งอิ๋งเฮากะก็พอโจมากกะ
ยิ่งลักษณ์นะครับเมือง
ตะลึงครับ FC ลงจากรถแล้ว FC ขอถ่ายรถขอถ่ายรูป
ที่นี่เลยนะครับ
ก่อนเข้าร้าน
อุ๋งอิ๋ง
แล้วก็บรรยากาศในร้านกับคน
แพงครับ
สุดยอดพี่น้องนะร้านคนเต็มเต็มเต็ม ได้ร้องเพลงตามได้
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ตามได้ทุกเพลงที่น้องร้องตามได้เพลงแฟนคลับให้ เล่นนำเพลงเต้นนำเพลง ให้การต้อนรับที่ดีมาก อุ๋งอิ๋งก็บ่เฮ็ดให้ FC ผิดหวัง แล้วก็มีการอ้อน ว่าเจ้าของร้านเพิ่นก็ เจ้าของร้านว่าจะไปเปิดอยู่สาขาใหม่ก็มีการอุ๋งอิ๋งก็มีการพูด อ้อนแบบถ้าเป็นเปิดร้านสาขาใหม่ขอให้อุ๋งอิ๋งไปเปิดร้านเด้อประมาณนี้พี่น้องก็เป็นคำเว้าแบบ อุ๋งอิ๋งก็เว้าเป็นการเว้าที่น่ารักครับที่น่ารักที่ หยอดเว้าคำหวานหยอดคำความอ่อนหยอดความนี้เข้าไป มันเป็นอีกลุคหนึ่งที่น้องเก่งขึ้นมากล้าพูดกล้าเว้าให้ FC ได้ฟังกันพี่น้องครับ วันนี้เขาก็เลยเอาความเคลื่อนไหวการแสดงอยู่ ญี่ปุ่นมาฝากพี่น้องเฮามาวิเคราะห์กันว่า ขนาดอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปแสดงเทื่อแรกครับไปแสดงเทื่อแรกอยู่ญี่ปุ่นน้องก็เฮ็ดออกมาได้ดีมากครับ
นะครับพี่น้องครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตมาถ่าย
ออกมาได้
รูปกับ
ดี
เจ้าของร้านครับขอบคุณเจ้าของร้านนะครับ FC แฟนคลับ
ดีมากเลยครับดีมากให้การร้องบ่ประหม่าบ่หยังบ่ให้การ ร้องเป็นมืออาชีพเป็นมืออาชีพแบบ อันนี้มันอยู่ต่างประเทศบางคนก็อาจจะ ตื่นเวทีตื่นบ่เคยอาจจะแสดงบ่ออกแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งบ่แม่นครับ
เข้าแถวนะครับผมเข้าแถวหน่อยเด้อ
อุ๋งอิ๋งแสดงได้ ทุกสถานการณ์ทุกร้านทุกรูปแบบ นี่คือฝีมือการพัฒนาของน้องเก่งขึ้นครับ คือเก่งขึ้นครับเพราะว่าน้องมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้พี่น้องต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นก็การแสดงต่างๆมันก็บ่คืออยู่บ้านเฮาคันแม่นเฮาไปต่างประเทศเฮาก็สิกล้าเว้ากล้าหยังอยู่เฮาก็บ่เพราะว่ามันบ่แม่นบ้านเฮาเนาะแต่ว่าน้องอิ๋งนี่สามารถ
เดี๋ยวพ่อขอถ่าย
ปรับตัวปรับการแสดง ปรับบุคลิกปรับได้ทุกอย่างน้องสามารถเก่งแล้วก็ entertain ขึ้นในรูปแบบของน้องแล้วน้องก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆในรูปแบบของอยู่ต่างประเทศครับสำหรับอยู่ประเทศไทยน้องก็เก่งในรูปแบบ ประเทศไทยอยู่แล้วแต่อยู่ต่างประเทศอุ๋งอิ๋ง
โอ้พี่น้องครับถือว่าเยอะมากผมนึกว่ามาทางญี่ปุ่นนะพรุ่งนี้
เก่งขึ้นหลายครับ ถ้ามีโอกาส
มาเยอะมาก
ภายหน้าน้องไปอีกน้องก็จะ
พรุ่งนี้นี่ตลาดไทยญี่ปุ่น
เก่งขึ้นกว่านี้ได้อเพราะว่าน้องมีประสบการณ์น้องก็จะสามารถเว้า entertain เว้าขึ้นเก่งกว่านี้อยู่แล้วพี่น้อง
จริงเหรอโอ้โห
ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปเอาความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาไปอยู่ญี่ปุ่นจั่งใดต่างประเทศก็
โอ้ยหลายเหยียบ หลายเหยียบตีนนักมวย
ให้การต้อนรับอย่างดีครับ
นักมวยเหยียบตีนักมวย
แต่มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะครับมันสิมีงานกลางวันเพิ่นจะมีอยู่ตลาดนัด
ก่อน
อีกเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นเพิ่นเดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศตอนนั้นเว้าให้พี่น้องฟัง ช่องอื่นอาจจะเอาลงไปเว้าแล้วล่ะแต่ช่องผมอาจจะเว้าช้าแต่ก็ ฝากพี่น้องเว้าช้าก็ฝากพี่น้องฝากติดตามฝาก กดไลค์กด Subscribe บ้านนอกออนชอนให้ครับเด้อเพราะว่า เฮาก็สิมาเว้าข่าวสวยของอีหล่าเอาข่าวอีหล่าหรืออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเฮานี่มาเว้าพี่น้องฟังสื่อสารตอนนี้น้องอยู่ต่างประเทศ ก็บ่ทันได้มีงานหมอลำที่แสดงที่บ้านเฮานะครับก็เลยเอา บรรยากาศต่างประเทศ น้องไปเที่ยวน้องไปเฮ็ดงานนำ ก็บ่ต้องเสียบ่เสียเที่ยวครับ บ่เสียเที่ยวเพราะว่าน้องไปเฮ็ดงานท่องเที่ยวนำน้องก็เก่งครับเมื่อคืนนี่ก็สามารถเอาใจแฟนๆแฟนคลับได้ สุดยอด และเฮามาเบิ่งอีกงานวันที่ 8พี่น้องวันที่8นี่จะเป็นจั่งใดเดี๋ยวโปรดติดตามเราจะมาบอกมาคุยกัน ผู้ใดคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า คิดจั่งใดคอมเมนต์มาเลยว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่า อุ๋งอิ๋ง เก่งขึ้นหลายครับพี่น้องและก็เสียงน้องสามารถพัฒนาเก่งขึ้นหลาย อนาคตบ่ไกล
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ราชินีหมอลำครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ขอถ่ายทั้งอีกเลยวะ
โอเคเอาทีละกล้อง